สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการทำขอบโค้งแบบนี้นะคะ เป็นสอนการการขีดขอบโค้ง แล้วก็การรีดขอบโค้งโดยใช้ผ้ากาว พร้อมกับเคมีค่ะ อ่า คลิปนี้เราจะไม่ใช้แป้งเปียกหรือไม่ใช้การเนานะคะ คือจะใช้เคมีกับกาว รีดทับกัน อ่า ว่าทำยังไงนะคะ ก็ในคลิปนี้มีสอนนะคะ ก็อย่างเงี้ยเขาเรียกขอบโค้งค่ะ เป็นแบบนี้ เป็นกระโปรงทรงสอบนะคะ เป็นกระโปรงทรงสอบแบบนี้ค่ะ ทุกทีเขาจะตัดผ้าถุง แต่ว่าเบื่อแล้วก็เลยตัดเป็นทรงสอบแบบนี้ค่ะ นี่ข้างหลังนะคะ นี่อันนี้ผ่า อันนี้เป็นผ่าเขาเรียกผ่าขาดค่ะแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าผ่าเกยมันจะเป็นแบบนี้ มันจะป้ายกันอย่างนี้ค่ะ โอ้ยไม่ใช่ป้ายผิด นี่อย่างนี้นะคะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเกยมันจะเกยกันอย่างนี้ แต่อย่างเงี้ยเขาเรียกผ่าขาดเวลาเราเดินมันก็จะมันก็จะแหวกหน่อย ก็จะเป็นทรงสอบนะคะ ก็ในถ้าเกิดว่า อ้อยมีมีสอนสร้างนะคะ แล้วก็มีสอนตัดค่ะ แล้วก็มีสอนการเข้าขอบ ก็ตัวนี้จะมีสามคลิปค่ะ แต่อาจอ้อยอาจจะลงการเข้าขอบให้ดูก่อน เพราะว่าเพราะว่าพวกนั้นมันจะตัดต่อค่อนข้างใช้เวลานะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากทำขอบแบบนี้ ก็ลองเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า คลิปนี้เราจะมาอยู่ชั่วโมงของการทำขอบนะคะ เป็นการทำขอบกระโปรงตัวนี้ มันก็คือผ้าถุงนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเขาจะตัดเป็นนี่ผ่าหลังค่ะ นี่อ้อยยังไม่ได้สอยนะคะ ทีนี้คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการขีดขอบ ขีดขอบแล้วก็การเข้าขอบแบบตัวนี้นะคะ ก็เหมือนกับที่อ้อยเคยสอนเลยค่ะ เพียงแต่ว่าขอบตัวนี้ อ้อยจะไม่รีดผ้ากาว อ้อยจะไม่รีดผ้าแป้งเปียกแล้วก็จะไม่เนาค่ะ แต่เราจะมาใช้ผ้ากาวผสมกับนี่นะคะ อ่ะขั้นตอนเป็นยังไงมาดูกันเลยจ้า อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาแนะนำก่อนนะคะสำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามาดูเนาะที่ยังไม่ได้ดูช่องอ้อยประจำนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าขอบกระโปรงก่อนที่เราจะไปเข้าขอบโค้งเนี่ย อย่างกระโปรงตัวเนี้ยมันเอวจริงเขาสามสิบสองครึ่ง เพราะฉะนั้นขอบตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่เราวัดไปเอวเนี่ยที่ตัวกระโปรงอ่ะมันต้องได้สามสิบสามครึ่งนะคะ อ่ะเข้าใจแล้วนะ มันบวกไปหนึ่งนิ้วจาก จากเอวจริงอ่ะทีนี้เราจะมาขีดขอบตัดสองนิ้วครึ่งกันค่ะ มาเลยมาเลยนี่เพิ่งซื้อมาจ้าหนึ่งเม็ดค่ะ อ้อยซื้อทีละเม็ดบางทีซื้อสองสามเม็ดแล้วก็ให้เขาตัดทีละเม็ดเขาบอกอ้าวทำไมทำเงี้ย ไม่เอาอ่ะขี้เกียจเกะกะ ใช้แค่นี้ก็พอแล้ว มันมีเยอะมันก็ มันก็เกะกะเราอะโอ้โหขอบคนเราจะไปอ้วนอะไรกันสี่นิ้วห้าหกสิบนิ้วขนาดนั้น มันก็ใช้อยู่แค่เนี้ยประมาณเนี้ยก็ใช้ตามหน้าผ้าเนี่ยค่ะเนี่ยที่เขามีริมผ้าตรงเนี้ยเราก็พับไปอย่างเงี้ยแล้วก็ขีดขอบด้านนี้ให้มันเป็นสันทบที่เขาพับมาเนี่ยค่ะเราก็ขีดให้มันดี อ่าเราเริ่มกันเลยนะ ขีดขอบนะคะเอวสามสองครึ่งนะ ขีดเลยขีดเลยเหมือนเดิมนะคะใช้บรรทัดเลขเจ็ดค่ะ เลขเจ็ดตั้งฉากนะคะ ถ้าใครดูประจำจะเข้าใจเนาะไม่ไม่พูดเยอะนะคลิปเนี้ยเพราะว่า จะไม่บอกแล้วว่าเพราะอะไรเอาเป็นว่าใช้เลขเจ็ดตามเนี้ยค่ะ เพราะว่าลงไว้เยอะมากเลยถ้าใครนี่ก็ลงไปดูวิธีขีดขอบแบบละเอียดแล้วกันนะคะ อ้าวเราได้เลยนะคะเราได้เส้นล่างมาแล้วนะ เราก็จะมาขีดอ้าวตัวเนี้ย เราต้องการหนึ่งนิ้วเราก็วัดขึ้นมาหนึ่งนิ้วค่ะใครต้องการนิ้วครึ่งก็วัดขึ้นมาครึ่งนิ้ว ต่อให้ขอบใหญ่เท่าไหร่นะอีขอบล่างเนี่ยก็ต้องได้ ก็ต้องสามสิบสามครึ่งนะคะต่อให้กระโปรงตัวเนี้ยเขาจะเอาขอบนิ้วครึ่งอะตรงเนี้ยก็ต้องตรงระวัดตรงกระโปรงอะก็ต้องสามสิบสามครึ่งนะคะถ้าเราเอวจริงสามสิบสองครึ่งอะนะ เพราะว่ามันจะโค้งอยู่ประมาณเนี้ยค่ะ เพียงแต่ว่ายิ่งขอบใหญ่อะมันยิ่งถ้าใส่แล้วมันยิ่งแบบอึดอัดอะแล้วมันก็จะกระชับมากขึ้นเพราะว่ามันจะยิ่งห่อห่อขึ้นไปไง เออนะ จ้ะทีนี้เราก็มาขีดกันมาวัดกันค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราต้องการ เอว สามสิบสองครึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้มันทบเราก็ต้องวัดครึ่งของเอวก็คือสิบหกนิ้วหนึ่งกระเบียดนั่นเอง วัดมาค่ะสิบหกนิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะ วัดมาจากสันทบเนี่ยเอาให้ได้สิบหกนิ้วหนึ่งกระเบียด เพราะเอวจริงเราสามสิบสองครึ่ง นี่ได้ตกเส้นนี้ค่ะ ตกเส้นนี้เราก็ขีดตั้งฉากค่ะ ทีนี้มันมันไม่ถึงเลยนะเราก็ขีดให้มันถึงไป เราขีดให้มันถึง มันไม่ถึงเราก็ขีดต่อไปนิดนึงเพราะมันจะต้องยื่นนะคะมันจะต้องยื่นประมาณนิ้วสามกระเบียดนะคะอ่ะขีดไป อ่ะขีดไป หลังจากนั้นเราก็วัดจากเส้นที่เราติ๊กไว้เนี่ยสิบหกนิ้วหนึ่งกระเบียดเนี่ย มา นิ้วสามกระเบียดนะคะอ่ะขีดไป ก็จะได้เป็นเส้นนี้ค่ะ นี่นะแบบนี้นะเราก็ตัดออกมาค่ะตัดตามเส้นจริงเลยไม่ต้องเผื่อนะคะ ตัดตามเส้นจริงเลย อ่ะได้แล้วพับเกะกะเราแล้วอันนี้ เรายังไม่ใช้แล้ว นี่ค่ะเราก็ตัดเจียนไปนะคะว่า หนึ่งนิ้วตัดดีๆนะคะอย่าให้มันคดมันงออย่าให้มันเป็น คือให้มันมองดูเป็นเสมอกันนะคะ ตามเส้นดินสอที่เราขีดไปเนี่ยค่ะ ก็ตัดไป อ่าทีนี้พอเราได้แล้วปุ๊บอย่างที่บอกว่าเอวสามสองครึ่งมันคือเส้นบนเพราะฉะนั้นเราตัดเส้นบนค่ะถ้าใครยังงงอยู่ใช้สองเส้นไปก่อนก็ได้ค่ะ นะแล้วเราก็ค่อยตัดทิ้งทีหลังก็ได้นะแต่สำหรับอ้อยเอาเลยอ่าเมื่อเป็นเส้นบนอย่างนี้นะคะอ้อยจะติ๊กไว้นะคะก็คือเนี่ยกากบาทเนี่ยอันนี้มันจะเป็นด้านโชว์ด้านที่ติดตะขอตัวบนค่ะเราติ๊กด้านเป็นเนี่ยกากบาทไว้นี่นะอ่ะให้รู้ว่าเนี่ยอันนี้คือขอบบน แล้วอันยื่นก็คือข้างล่างนี่อันยื่นอ่ะก็คือข้างล่างตัวเกี่ยวตะขอตัวล่างค่ะ เมื่อเราได้แล้วเราก็จะมาวางผ้ากันค่ะอย่างที่รู้ว่าผ้าเนี้ยมันเหลือเนี่ย ที่มันเหลือเยอะเพราะว่าเราตัดเป็น เป็น เป็นผ่าหลังไงไม่ได้ทำป้ายไง อ่ะเขาก็จะยุ่งเหยิงนิดหน่อยนี่เพราะว่าผ้าเขาเป็นอย่างนี้นะผ้าทางเหนือ ข้างในยุ่งเหยิงมากเลยแล้วเพราะฉะนั้น เราอ้อยขี้เกียจใช้แป้งเปียกเนี่ยตัวเนี้ยอ่ะอ้อยจะมาบอกวิธีการถ้าเราขี้เกียจเนาขี้เกียจรีดแป้งเปียกอย่างบางทีอ้อยต้องเปลี่ยนเตารีดไงถ้าเป็นแป้งเปียกเนี่ยขอบโค้งมันจะกินพื้นที่เห็นไหม เนี่ยตรงนี้ถ้ามันมองดูหักๆเราก็ เราก็เจียนมันได้นะตรงนี้บางทีเราเวลาสันทบเราขีดแบบมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เราก็แต่งมันให้มันกลม เนี่ยอย่าให้มันมองดูเป็นแหลมๆมุมๆอะค่ะ เจียนนี่ได้นะอ่ะทีนี้เราเอานี่ขึ้นมาก่อน อ่ะเราเอาชิ้นนี้มาก่อนเอาวางไปเนี่ยตามสบายค่ะ นี่ตัดผ้าออกมาค่ะ ตรงนี้เราก็เก็บไว้ผ้าอ่ะ เอาไว้คืนเขาหรือว่าเก็บไว้ทำอะไรก็ได้ ตัดไปเลยตัดเอาขอบเนี่ยนะเอาหนึ่งอันค่ะ เพราะว่าอันเย็บกลับอ้อยจะไม่เอาอันนี้ มันรุงรังเกินไปเดี๋ยวอ้อยจะเอาผ้าอื่น ผ้าอื่นที่มันเป็นเรียบๆแล้วก็เป็นผ้าผ้า ผ้าลินินแบบนุ่มๆอ่ะ นี่ค่ะ นี่อันนี้ก็ทำอะไรได้นะคือลายเขาสวยนะคะ เอาคืนเข้าไป หลังจากนั้นเราก็ เราก็มาตัดนี่ค่ะ ตัดชิ้นเย็บกลับนะคะอ้อยก็ใช้เศษผ้าอันนี้ค่ะเนี่ยที่เหลือจากชายกระโปรงใครก็ไม่รู้เนี่ย นี่อ้อยก็ไว้กับขอบค่ะมันสวยไงเนี่ยมันพันผ้าเนื้อดีดี เอาไว้กับขอบนะคะ เราก็วางไว้เนี่ยค่ะวางไปกับหน้ากับหลังก็ช่างมัน นี่ค่ะเราก็วางเอาไว้เย็บกลับนะคะเผื่อเยอะหน่อย นี่เอาไว้เย็บกลับนะตัวเนี้ย เอาผ้าอะไรก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากถ้าเกิดผ้ามันเจียดเลยอย่างที่บอกซับนงซับในได้หมดอะค่ะแต่นี่มันนี่ผ้ามันนี่ไง ผ้าดีมากเลยดิ มันเป็นชายกระโปรงที่เขามาตัดแปดนิ้วอ้อยก็เลยเก็บไว้เอาไว้โค้งหลบขอบอะมันนุ่ม นี่ค่ะอันนี้เราก็เก็บไว้เนี่ยอยู่เยอะเลยเห็นปะ อ่ะทีนี้เราจะมาดูขั้นตอนการรีดค่ะ อ่ะเดี๋ยวย้ายเตารีดมาให้ดูนะ เราจะไม่รีดแป้งเปียกเราจะมาใช้ อ่ะเปิดเตารีดนะคะ ชึบชึบชึบอ่า มาจ้าอ่ะทีนี้เราเอาขอบของเราจริงมา อ่ะตรงนี้มันคดๆงอๆไอเนี่ยตรงนี้มันยับยับเราก็รีดให้มันเรียบก่อน รีดขอบให้เรียบก่อนนะคะ อ่ามองดูให้ดี ตรงไหนที่มันแบบพับๆเพิ่มๆอะไรเงี้ยเราก็รีดให้มัน หลังจากนั้นเราก็วางขอบค่ะ วางขอบนะคะ อย่างที่บอกว่าไอ้ชิ้นที่กากบาทน่ะ ชิ้นที่กากบาทคือเส้นบนเนี่ย เราคว่ำมันลงไปเลย เราคว่ำมันลงไปเลยนะคะ นี่คว่ำนะ คว่ำที่กากบาทนะ เพราะมันจะไปอยู่ด้านโชว์ ด้านโชว์เอาสุดสีดำนี่ดีกว่านี่ด้านนี้ วางไปเพราะอันนี้มันพอไหม อุ้ยไม่พอ เอานี้เถอะอ่ะไปตามสบายเถอะ นี่ค่ะมันก็จะไปอย่างนี้นะคะ อ่าทีนี้เราจะทำไงเมื่อเราไม่ได้รีดแป้งเปียกเราก็เอากาววางทาบไปเลยค่ะเทคนิคนี้ใช้แบบเดียวกับพวกคอจงคอจีนที่อ้อยทำเนี่ยอย่างเงี้ยเวลาเราเย็บอ่ะมันจะเนียนดีค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเราก็ใช้เศษผ้ากาวเนี่ยอ้อยก็ใช้เศษผ้ากาวเลยนะอ่าเดี๋ยวอ้อยวางนะเดี๋ยวจะตัดให้ดู ตัดวางไป วางไป เราก็ตัดมันค่ะ ตัดตามเนี่ยตามเนี่ยที่เราเห็นนะอ้อยเห็นนะเนี่ยแต่ทุกคนอาจจะไม่เห็น เนี่ยเราก็นี่วางไปวางพูดง่ายๆอ่ะเอากาวทับไอ้ผ้าเคมีลงไปเลย นี่ เดี๋ยวตรงนี้มันมันไม่มันเป็นริมผ้าไม่สวย เพราะว่ามันไม่ค่อยติดดีเราตัดมันทิ้งไป นี่จ้า เอาวางไป เราก็วางกาวไว้เนี่ยค่ะ เนี่ยวางให้มันมันมันมิดไอเนี่ย มิดของของผ้าเคมีอ่ะ เนี่ยค่ะ ใครจะตัดกาวให้เต็มนี่ก็ได้นะแต่ว่าไม่ตัดให้เต็มเอาเพราะให้พอใช้เพราะว่าถ้ามันเต็มล้นลงมาเดี๋ยวเราต้องมาตัดกาวทิ้งเนี่ยแล้วเวลารีดอ่ะมันจะติดเตารีดหนึบหนับไปหมดไงเนี่ยก็จะใช้อย่างนี้ค่ะ นี่ก็จะได้แล้ว เห็นไหมเนี่ย มันดีมากๆเลยเนี่ยเทคนิคเนี้ยอย่างที่บอกอ่ะใช้แบบเดียวกับพวกเขากลับคอกันนะคะให้เนียบๆกริบเลย อ่ะมันขาดไงเราก็ใช้การแหละต่อเลยไม่ต้องไปสนใจมันเพราะว่ามันอยู่ด้านในมันไม่ได้โชว์นะคะ เพราะโดยทั่วไปถ้าอัดกาวโชว์ไม่ไม่ต่อเลยนะ นี่จ้า อ้าวได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่รีดไปมิดมิดไปมันก็จะเห็นนะคะมันจะเห็นขอบเป็นสีขาวๆข้างในนะคะแต่ในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่ตัวอ้อยจะเห็นนะ มันจะเห็น นี่ค่ะเราก็จะได้ขอบโดยที่นี่แหละค่ะไม่ต้องไปเสียเวลาทำอะไรแล้วเนี่ยก็ใช้อย่างเงี้ย อะไรที่เราต้องการให้มันเป็นแข็งๆอ่ะเราใช้ผ้ากาวเนี่ยรีดไปอย่างเงี้ยหรือว่าเราไปเจอผ้าบางๆขอบบางๆอ่ะเราต้องใช้กาวลงก่อนนะแล้วก็ใช้ผ้าเคมีลงไปแล้วก็ใช้กาวทับอีกทีนึงอันนี้ก็จะได้เพราะบางทีถ้าผ้าแบบบางๆมากๆเราไปใช้เคมีลงทีเดียวอ่ะมันจะมันจะยังไงอ่ะ มันจะไม่สวยอย่างเช่นคอจีนอย่างเงี้ยผ้าบางๆเงี้ยเออเราก็ใช้กาวสีอ่ะลงไปก่อน เราได้อย่างนี้แล้วนะคะเดี๋ยวตรงนี้มันเกะกะว่าจะตัดทิ้งไป มันจะได้มองดูไม่อลังมากนะคะ นี่ค่ะ นี่เขาก็จะเป็นแบบนี้อ่ะทีนี้เราจะมารีดด้านล่างกันค่ะรีดพับเข้าไปนะคะ อ่ะตัดให้มันเหลือประมาณครึ่งนิ้วก็ได้ รีดพับเข้าไป รีดตามเนี่ยไอเนี่ยตรงขอบล่างมันเห็นไหมเนี่ยที่มันมีรอยของเคมีที่มันซ่อนอยู่ข้างในอ่ะอ่ะก็รีดไปมันจะไม่มันมันสุดของมันแล้วมันไม่ไปไหนแล้วเนี่ยพอเรารีดเนี้ยมันจะพิ้วของมันไปเองเลย นี่มันก็จะทับอย่างนี้นะคะ อ้าว เนี่ยพับไปอย่างเงี้ยมันก็จะไปอ่ะแบบมันก็จะสุดผ้าเคมีของมันไป นี่ก็จะได้อ้าวตรงนี้ไม่นี่พอเรากลับเตารีดมันก็จะถอยกลับมาเพราะฉะนั้นระวังด้วยค่ะ นี่ค่ะมันก็จะได้เป็นอย่างนี้นี่ก็จะแนบๆเลยเวลาเราไปเข้าเราก็ไปกดตรงเนี้ยค่ะอาทีนี้เมื่อมันยังยังไม่อยู่ดีเราก็กดทับมันไปอีกทีนึง อ่ะให้อยู่แบบ อยู่แบบไม่ต้องฟื้นเลยอ่ะเนี่ยอ่ะ ให้ตายเนี่ย เพราะว่าถ้าเราทำแบบว่าเรารีดไม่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 เนียนอ่ะเวลาไปเข้าขอบมันก็จะเป็นแบบพองๆมันก็จะไม่ตรงแล้วนะเพราะฉะนั้นต้องรีดให้มันกริบเลยอ่ะ เมื่อเราได้อันนี้แล้วเราก็จะไปกลับกันค่ะเดี๋ยวตอนกลับนี่อ้อยไม่ไม่ไม่ไปถ่ายที่จักรนะคะเดี๋ยวอ้อยจะมาถ่ายตอนรีดกลับขอบให้ดูนะก็อย่างที่บอกอ่ะอ่ะเดี๋ยวอ้อยนี่วางอย่างนี้นะคะอ้อยก็จะไปกลับอย่างที่บอกอ่ะก็คือใช้ด้านถูกกับประกบกัน ประกบกันแบบนี้ แล้วเวลาเราไปเย็บก็อย่างที่บอกอย่างที่อ้อยเคยเนี่ยเวลาเราเย็บนะเราเย็บตัดขอบมันค่ะ ตัดแบบเป็นมุมอ่ะ นี่ เนี่ยค่ะวางให้มันเรียบนะคะแล้วก็ไปวางเนี่ยตามเนี่ยที่มันมีเส้นของเคมีที่อยู่ข้างในแล้วก็เย็บไปอย่างที่บอกเวลาเย็บเคมีเนี่ยห้ามเกยไปห้อยไปเด็ดขาดเลยนะไม่งั้นมันรีดไม่ลงนะคะ ถอยออกมานิดนึงจากเคมีเนี่ยถอยออกมานิดนึงค่ะตอนเย็บอ่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูตอนรีดที่ที่นี่นะเดี๋ยวว่าไปเย็บก่อนนะอย่างที่บอกว่าเย็บตรงนี้ตั้งฉากตรงนี้แล้วก็อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมาถอยจากผ้าเคมีนิดหนึ่งนะคะห้ามเกยมาเด็ดขาดถ้าเกยแล้วมันจะรีดไม่ลงนะ เนี่ยมาเนี่ยเราจับให้ดีนะคะ ตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้ก็เหลือผ้าไว้รีดพับด้านในอ่ะเดี๋ยวมาดูตอนขั้นตอนการรีดนะคะอ้อยไปเย็บก่อนนะ อ่ะทีนี้เรามาสู่ขั้นตอนของการรีดนะคะอย่างที่บอกว่าอ้อยไปเย็บมาแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เจียนให้มันเหลือประมาณหนึ่งกระเบียดค่ะ หนึ่งกระเบียดนะคะ รอบๆเนี่ย ตรงนี้ใหญ่ไปหน่อย หนึ่งกระเบียดนะคะ เนี่ยอย่างที่บอกว่าไปเย็บไปนี่แล้วตรงนี้ก็คือคลิปไอ้นี่ตัดมันหัวมุมนิดนึงมันจะได้แบบเวลากลับมันจะได้ไม่หนานะคะ อ่านี่ หลังจากนั้นเราก็กลับเลยค่ะ อย่างที่บอกอ่ะถ้าเราเย็บเราเย็บถอยออกไปหน่อยยังไงมันก็ลงนะคะ นี่อ่ะเรามารีดกันกลับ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 นะคะนี่จับมุมอย่างนี้ ที่เราไอเนี่ยเราตัดมุมมันไว้อ่ะนี่มันก็จะได้เป็นมุมอย่างนี้ค่ะ อ่ะทำอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะรีดขอบ กัน นี่จ้าอ่ะรีดขอบไป อ่ะรีดด้านด้านนี้ก่อนก็ได้ รีดด้านไหนก่อนก็ได้นะอย่างที่บอกอะไร เอาตามถนัดเลยแต่อ้อยก็ถนัดแบบนี้ บางทีก็กลับไปด้านนู้นแล้วแต่ ตรงนี้เราระวังด้วยถ้าเรารีดไว้ดีแล้วยังไงมันก็ไม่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 เปิดนะ หรือถ้าใครบางคนรีดไม่เนี้ยบหรืออะไรเงี้ยก็ใช้ได้เนาไว้ก็ได้นะมันจะได้ไม่ถอยหน้าถอยหลังนะคะแต่นี่อ้อยรีดมันไอ้นี่แล้ว นี่ค่ะเข้าไปตามเนี้ยค่ะ อ่ะนี่ ไม่ให้มันปิ้นขึ้นมาเนี่ยหรือปิ้นขึ้นได้ก็ได้นิดหน่อยช่างมัน เนี่ยค่ะไป นี่ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะถอยลงมาหน่อยเราก็อันนี้รีบเข้าไป อืมเมื่อเราได้แล้วรู้สึกว่ามันลงแล้วเราก็รีดพับตรงข้างล่างนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อเราจะได้ยัดมันเข้าไปข้างในอีกทีนะคะเรารีดเป็นแนวอย่างนี้ก่อน รีดมาอย่างนี้ อ่ะรีดพับอย่างนี้เอออันนี้ทำราบลื่นกว่าอันที่แล้วเพราะว่าที่อ้อยลงคลิปที่แล้วมันเป็นผ้าลายไอ้นี่ด้วยไง โอ้ยแล้วผ้าเขาก็จะทำยากตัวนั้นนะก็อ่ะลงอีกทีนึงรู้สึกว่าทุกคนชอบดูกันอ่ะลงอีกแบบนึง โอ้ยการเข้าขอบเนี่ยมีหลายแบบนะส่วนมากอ้อยจะเข้าแบบอมขอบอย่างเงี้ยแหละแต่วิธีการรีดเนี่ยก็แตกต่างไป อ่ะเห็นไหมมันมันเลยมันมันใหญ่ไปอย่างเงี้ยมันใหญ่ไปแล้วก็เจียนให้มันเหลือประมาณ ประมาณเกินครึ่งนิ้วอ่ะ อย่าให้มัน ให้มันเกินครึ่งนิ้วนิดๆนะคะ ไม่ต้องถึงกับสามกระเบียดหรอกนะเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรายัดเข้าไปมันต้องมีพื้นที่ให้มันเยอะหน่อย เผื่อมันปงมันปิ้นเราจะได้ไม่ต้องกลัวว่าผ้ามันจะไอ้นี่นะคะ แล้วเราก็จะตัดประมาณนี้ค่ะเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราก็พับมันเข้าไป ดันเข้าไปข้างใน อ่าเชิญเข้าไปอยู่ข้างในจ้ะ ไม่ต้องโชว์นะจ๊ะ เพราะว่าโชว์ข้างใน โชว์อันนอกแล้วอันไหนเรายัดเข้าไป นี่หืมชอบมากเลยอ่ะเนี่ยดูดิมันรีดง่ายง่าย ผ้าเนี้ยมันดีผ้าเย็บกลับอ่ะ ไม่อยากให้หมดเลยอ่ะ กระโปรงแบบเนี้ยมาตัดนะชอบเลยอ่ะแบบชอบเอาไว้หลบขอบอย่างเงี้ยค่ะ ทำแล้วมันแบบมันดีอ่ะชอบอ่ะมันพริ้วเลยอ่ะมันไม่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นจะบงจะบิดเลยอ่ะ คือผ้ามันยืดหยุ่นดีไงไอ้พวกผ้าฝ้ายอ่ะ บางทีกางเกงที่เป็นแบบราคาแพงๆก็เห็นเขาใช้ผ้าลายที่เป็นผ้าคอตตอนเย็บกลับกันนะก็สวยดีนะ เวลาอ้อยตัดกางเกงให้น้องอ้อยก็ทำให้อย่างนั้นแหละแบบเออเวลาขอบหลบอ่ะมันจะมันจะนิ่มดีไง นี่แบบนี้ ยัดเข้าไป นี่เป็นง่ายกริกเลยครับ นี่ก็จะเป็นขอบโค้งนะคะเขาเรียกว่าขอบโค้งนะคะนี่เห็นไหมความโค้งของมันข้างบนจะเล็กกว่าข้างล่างจะใหญ่กว่าพอแล้วพอแล้วทีนี้เราก่อนจะเข้าขอบเราก็ มา และแล้วเมื่อ เมื่อเรารีดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเมื่อเรารีดขอบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเหมือนที่ตัวรีดที่อ้อยรีดให้ดูนะคะอ่าหลังจากนั้นเราจะมาวัดขอบกันค่ะอย่างที่บอกว่าขอบตัวนี้เอวสามสิบสองครึ่งนะคะเราก็วัดค่ะจากเนี่ยหัวเนี่ย เนี่ยจากฝั่งด้านด้านไหนอะด้านด้านซ้ายมือเราน่ะวัดมาค่ะ จากซ้ายมือเรานะคะเพราะด้านนี้จะเป็นด้านที่ติดตะขอนะอ่าวัดมาให้ได้สามสิบสองครึ่งค่ะ จับใส่วัดอะวัดตรงช่วงบนนะเพราะว่าเราเอาเอวบนนะคะ เอวล่างเราไม่เอานะ เพราะเอวล่างอย่างที่บอกอะมันจะโค้งไปตามกระโปรงที่เรานี่ไว้อะ อ่ะได้สามสิบสองครึ่งอยู่ตรงไหนเราก็ติ๊กมันค่ะ แล้วก็ติ๊กมันนะคะ อ่ะสามสิบสองครึ่งตรงนี้ แล้วก็นี่ติ๊กมันไว้ค่ะได้ตรงนี้นะหลังจากนั้นเราก็ดูรูดซิปอะค่ะ อ่ะทีนี้หัวซิปอย่างที่บอกที่เราติ๊กไว้มันอยู่ตรงไหนเราก็ทำให้มันชัดเจนค่ะเพื่อให้เวลาไอเนี้ยขอบมันเกยกันอะมันจะได้ตกที่เดียวกันนะคะ ขอบมันจะได้ไม่เยื้องนะ นี่ค่ะอ่าติ๊กแล้วนะ นี่ค่ะติ๊กอย่างนี้นะอ่าหลังจากนั้นเราก็เข้าขอบค่ะรูดลงไป นี่ด้านนี้ที่เราเนี่ยไว้อะเราก็มายัดมันเข้าไป นี่ค่ะ เขาเรียกว่าการอมขอบค่ะแบบเนี้ย เนี่ยหลังจากนั้นเราก็วนไปค่ะวนไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตามตามเส้นกิ้งที่เราไว้นี่ไว้อ่ะที่เรา เราขีดเนี่ยไว้เนี่ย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 ตามเนี้ยที่เรากิ้งไว้เนี่ยเนี่ย ที่เราติ๊กออกมาข้างนอกเนี่ยค่ะจนมาชนไอ้ตรงสามสิบสามสิบสองครึ่งตรงเนี้ยค่ะ เราก็จับมันล็อกมันไว้ ถ้ามันไม่พอดีเราก็แก้ข้างออกอะไรออกก็ว่าไปนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราวัดดีแล้วอ้าวพอมาเข้าขอบอ้าวทำไมเป็นงี้อ่ะเราก็ต้องเช็คเอาขอบเป็นเกณฑ์เลยนะคะ บางทีเราวัดจากตัวความยืดหยุ่นบางครั้งไม่เหมือนกันอ่ะ เนี่ยเราก็จับค่ะ จับให้มันตรงตรงนี้นะ นี่ค่ะให้มันตรงแบบนี้นะคะอ่าทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะกัดแล้วเดี๋ยวมาดูตอนเย็บนะคะเดี๋ยวอ้อยไล่ไปก่อนนะ นี่ค่ะอ้อยเก็บกัดเสร็จแล้วนะคะเนี่ยกัดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่าทีนี้เราก็จะมาเย็บกันนะคะ นี่รูดลงแล้วเราก็เย็บเริ่ม แล้วแต่ใครถนัดเลยนะแต่อ้อยถนัดตรงนี้ค่ะคือเริ่มจากตรงนี้แล้วก็วนวนมารอบล่างแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะคะอ่ะเดี๋ยวอ้อยนี่ก่อนนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราย้ำตรงนี้เลยบางทีตรงนี้มันชอบเลยมันจะไม่ได้มุมกันอ้อยไม่ชอบไงก็เลยต้องย้อนมันหน่อยแล้วก็กลับออกมาลงมาข้างล่างอย่างนี้ค่ะอ่ะอ้าวเป็นไรเนี่ยฮะ จักเป็นไรจ้าเอ้ย นี่ค่ะเมื่อเราได้แล้วก็จะอ้อยก็จะเริ่มจากตรงนี้นะคะ นี่ แล้วอ้อยก็จะนี่เข้ามาในนี้ก่อนแล้วก็ถึงย้อนกลับไป เพราะว่าถ้าเกิดเราเริ่มจากตรงนั้นเลยอ่ะไอ้ตรงเนี้ยหัวมันชอบเลยไงไม่ชอบไงที่จะให้มันเลยมาเนี่ยมันมองดูไม่สวยนี่อ้อยก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็กลับมากลับมา คือไม่ย้ำมันอ่ะเพราะถ้าเราย้ำตรงเนี้ยบางทีน่ะมุมตรงเนี้ยมันชอบเลยไง นี่ขนาดนี้ยังจะเลยเลยนะเนี่ย พอแล้วอ่ะ นี่ค่ะก็วางไปเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะวางขอบล่างแล้วก็จับมันไป แล้วก็ถอดเข็มหมุดไปแล้วก็จะถอดเข็มหมุดไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็หมุนผ้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่ะใกล้สุดแล้วนะระวังนะที่เราติ๊กไว้เนี่ยค่ะ อ่ะแล้วก็กลับจ้า กลับมาแล้วก็เดินรอบบนเนี่ยค่ะ นี่เดินรอบบนอย่างนี้นะ อ้าวพอถึงตรงนี้เราก็กลับมันลงมาค่ะ นี่ถึงตรงหัวมันนะนะเราก็กลับมันลงมาค่ะ มาชนที่เดิม นี่แล้วก็มาย้ำที่เดิมนะคะที่เราเริ่มไว้ เป็นอันเสร็จนะคะ แบบนี้จ้า นี่ค่ะ กระโปรงก็จะเป็นแบบนี้นะขอบโค้งมันก็จะใส่แล้วมองดูอกเนี่ยอ่าเป็นแบบนี้ค่ะ อ่าเดี๋ยวมาดูตอนจบนะที่อ้อยสอยแล้วนะคะ ค่ะในที่สุดเราก็เสร็จแล้วนะคะกระโปรงตัวนี้เป็นทรงสอบผ่าหลังนะคะ เป็นผ่าหลังแบบนี้นี่ค่ะผ่าหลังนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าผ่าหลังค่ะ อ่ะลายสวยเนาะ ก็เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้เราติดตะขอบมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ชึบนี่ไอ้ที่เรายื่นไปมันก็จะติดตัวล่างอย่างนี้นี่นี่ก็คือตัวบน อ่า ก็สวยนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะที่ติดตาม ช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บนะคะอ่าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพราะว่าถ้ากดกระดิ่งไว้อะ เวลาอ้อยลงคลิปใหม่ๆมันก็จะแจ้งเตือนไปที่เครื่องของทุกคนเลยค่ะความรู้เสิร์ฟตรงถึงบ้านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ